แต่เมื่อฝรั่งเศสยึดเอาไปแล้วให้เอกราชกัมพูชาก็ไม่คืนเจ้าของเดิมก็คือประเทศไทย ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องเปลี่ยนท่าทีและกลับไปศึกษากฎหมายกับประวัติศาสตร์บ้าง ผมย้ำนะครับได้พระตะบองเสียมราชศรีโสพลวันนี้จะมาเอาปราสาทต่างๆก็คงเคลมเหมือนเดิมแหละครับจริงๆแล้วปราสาทเหล่านี้สร้างโดยกษัตริย์ที่มาจากอีสานใต้ จริงๆประชาชนต้องรู้ข้อเท็จจริงในหลายๆเรื่องนะครับว่าดินแดนตรงไหนเป็นของไทยอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเราเป็นเจ้าของดินแดนพระตะบองเสียมราชศรีโสพลเสียมราชก็เป็นสิ่งที่มีนครวัดตั้งอยู่นะฝรั่งเศสยอมรับนะครับ ว่าเป็นของไทยตั้งแต่ 1899 มาแล้วแต่ฝรั่งเศสอยากได้ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเป็นของเราเกาะกงหรือประจันตคีรีเขตที่รัชกาลที่ 4 พระราชทานชื่อให้เนี่ยก็เป็นของไทยอย่างชัดเจนมีคนไทยอยู่เคยพูดภาษาไทยเราถูกรังแกอย่างไรอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเป็นพื้นฐานแต่เมื่อฝรั่งเศสยึดเอาไปแล้วให้เอกราชกัมพูชาก็ไม่คืนเจ้าของเดิมก็คือประเทศไทยเคยคืนมาช่วงหนึ่งนะครับใน 1941 เขาใช้กำลังกับเราเราก็ใช้กำลังกลับไปกับฝรั่งเศสเลยนะครับ ใน 1940 เนี่ยฝรั่งเศสก็ยอมจบครับเอายกคืนให้ก็ยกคืนมา แต่ไทยกลับไปเสียไปตอนที่แพ้สงครามโลก ต้องย้ำอีกทีนะครับการคืนดินแดนนั้นไม่เกี่ยวกับสงครามโลกเลยที่ฝรั่งเศสคืนให้ไทยเนี่ยยังไม่เกี่ยวกับสงครามโลกเพราะญี่ปุ่นยังไม่ได้รบกับตะวันตกยังไม่ประกาศสงครามกับสหรัฐเป็นช่วงต้นปี 1941 เนี่ยเขาคืนดินแดนมาแล้วแต่พอเราแพ้สงครามบอกว่าเราอยู่ข้างญี่ปุ่นเราแพ้ต้องคืนดินแดนซึ่งผิดครับจริงๆเรื่องอนุสัญญา สันติภาพโตเกียวเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องสงครามโลกเลยเพราะนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้ต้องฟื้นฟูและเอากลับมาให้คนไทยได้รู้ว่าจริงๆฝรั่งเศสคืนดินแดนเราแล้วมาครึ่งประเทศคืนของเดิมให้เรามาคืนแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ไปเสียตอนที่แพ้สงครามโลกซึ่งตรงนั้นไม่ควรจะเสียไปเพราะมันไม่เกี่ยวกันตอนนั้นญี่ปุ่นยังไม่ได้บุกไทยต้องบอกก่อนเราก็ยังไม่ได้อยู่ข้างญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นบุกไทยเนี่ยหลังจากนั้นประมาณ7เดือนญี่ปุ่นบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์ก็หลังจากนั้นประมาณ7เดือนดังนั้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นก่อนที่ญี่ปุ่นจะเข้าสู่สงครามโลกกับทางตะวันตกนะครับอันนี้คนไทยต้องรู้ต้องย้อนอดีตไปว่าคนไทยที่ยังอยู่ในกัมพูชาในยุคนั้นเนี่ย เขาทำอะไรกับคนไทยบ้างนะครับต้องกราบเรียนว่าคนไทยที่อยู่เกาะกงใครพูดภาษาไทยใครรักษาประเพณีไทยใครฟังเพลงไทยร้องเพลงไทยถูกปรับครับเป็นเงินหนักขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มีความเป็นไทยหลงเหลือในเกาะกงเลยคือคนไทยถูกรังแกครับ สิ่งเหล่านี้เราเคยได้บอกชาวโลกไหมครับเราก็สุภาพเรียบร้อยไม่เคยบอกชาวโลกไม่เคยประจานเขาเลยนะครับในเรื่องเหล่านี้ว่าเขาทำอะไรกับคนไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ในดินแดนที่ฝรั่งเศสยึดเอาไปคนไทยถูกกระทำ นะครับวันนี้มันต้องเอาความจริงมาสู้กันเอาความจริงมาพูดกันในเมื่อเขาพูดแบบนี้นะครับในสิ่งที่ไม่เป็นจริงเช่นพูดทหารไทยยิงก่อนทหารไทยนี่เข้ามาในที่ตั้งของเขาเขาอยู่มานานแล้วมันอยู่มานานแล้วได้ไงอาจารย์ ไอ้ตรงช่องบกนะเรารบนะจนฝ่ายเวียดนามถอนกำลังออกไปแล้วไทยก็สร้างศาลาเนี่ยนะมันมีรูปอยู่เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลยนะครับฝ่ายไทยเนี่ยเอาเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นไปสร้างแล้วคนที่มาช่วยสร้างคือใครรู้ไหมครับทหารลาวกัมพูชาไม่มีเลยครับแต่เราก็อุตส่าห์ให้เกียรติเป็นศาลาตรีมุขเป็นที่บรรจบพบกันของ3ประเทศมานั่งคุยกัน ก็มีภาพครับทหารไทยนั่งกินข้าวกับทหารลาวทหารกัมพูชามีไหมครับฮุนเซนมาอยู่ตรงไหนครับบอกมาถ้าฮุนเซนมีภาพมานั่งขณะที่มันเสร็จแล้วเริ่มผุพังคุณสายไปแล้วไทยนั่งก่อนครับถามว่ารัฐบาลชี้แจงไหมครับเรื่องนี้ว่าไทยมานั่งก่อนไทยเป็นคนสร้างก็ไม่ได้ชี้แจงนะครับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับรัฐบาลไทยที่ต้องบอกว่าตอนนี้กองทัพไทยเหมือนราชสีห์ถูกไหมครับแต่กองทัพราชสีห์เนี่ยถูกนำโดยลูกแกะเนี่ยไม่มีทางชนะสงครามครับมันชนะได้ยาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องเปลี่ยนท่าทีและกลับไปศึกษากฎหมายกับประวัติศาสตร์บ้างว่าเราควรจะแถลงว่าอะไรเป็นของเราแล้วเราก็สุภาพเรียบร้อยกับเขามานานแล้วเขาลุกล้ำก้ำเกินเขาเรียกว่าได้คืบเอาศอกผมย้ำนะครับได้พระตะบองเสียมราชศรีโสพลวันนี้จะมาเอาปราสาทต่างๆก็คงเคลมเหมือนเดิมแหละครับว่าบรรพบุรุษเขาสร้างผมบอกเลยนะประวัติศาสตร์ตรงนี้ผิดและคนไทยก็ต้องแก้ด้วยนะครับว่าประวัติศาสตร์ที่กัมพูชาศึกษามาผิดและประวัติศาสตร์ที่คนไทยไปศึกษาก็ไม่ถูกต้องจริงๆแล้วปราสาทเหล่านี้สร้างโดยกษัตริย์ที่มาจากอีสานใต้นะครับมาจากพิมายปราสาททั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยเก่ากว่าปราสาทบายนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย12 รัชกาลหลังเนี่ยมันเป็นกษัตริย์เชื้อสายอีสานใต้ทั้งนั้นที่ไปปกครองนครวัดสิ่งเหล่านี้จะต้องทบทวนนะครับถ้าเขาทวงปราสาทเขาคิดว่าบรรพชนเขาสร้างนะเขาเข้าใจผิดนะครับเพราะมันมีจารึกเยอะมากนะครับที่บอกว่าราชพงศ์มหิธรปุระนั้นเป็นอีสานใต้แน่นอนสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่เคยที่จะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยเลยนะครับเมื่อวันนี้กัมพูชามาแบบนี้เราก็ต้องเปิดความจริงแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วดินแดนที่คุณยึดครองอยู่นั้นมันเป็นของไทยมาตั้งแต่ต้นไม่ใช่มาช่องบกอะไรตรงนี้หรอกตรงนี้มันของไทยแน่นอนอยู่แล้วต้องบอกว่าดินแดนที่เข้าไปในครึ่งประเทศกัมพูชา 50,000 ตารางกิโลเมตรนั่นแหละเป็นสิ่งที่ควรจะได้กลับคืนมายังประเทศไทยนะครับตามอนุสัญญาสันติภาพโตเกียว ต้องบอกว่าจะมาเคลมเรื่องปราสาทเนี่ยเลิกพูดครับมันไม่ใช่อย่างที่หลอกกันในประวัติศาสตร์หมายถึงว่าเป็นของขอมขอมคือเขมรเนี่ยมันต้องบอกว่ากษัตริย์เขมรสมัยต้นรัตนโกสินทร์ก็ยอมรับนะครับว่าขอมไม่ใช่เขมรอยู่แล้วเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงยึดอำนาจชัยวรมันที่9แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นราชวงศ์เขมรนะครับต้องยอมรับตรงนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยควรเรียนรู้ควรเข้าใจเราถึงพูดหลายครั้งว่ารายการเราบางทีพูดเศรษฐกิจทำไมไปพูดประวัติศาสตร์ก็ตอนนี้เนี่ยแหละครับประวัติศาสตร์กำลังมาทำร้ายเราเพราะเราไม่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ให้ดี ทางฝ่ายเขาก็เคลมเลยครับปราสาททั้งหลายนี่มีรูปลักษณ์แบบขอมนี่ยึดเป็นของกัมพูชาหมดเคลมทุกปราสาทว่างั้นเถอะอะไรอยู่ชายแดนจะเอาให้หมดอย่างเนี้ยเพราะคนไทยเราทิ้งประวัติศาสตร์กันไปนานนะครับอย่างผมเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ภาคเศรษฐกิจอยู่ภาคธุรกิจแต่ไม่เคยทิ้งประวัติศาสตร์เลยสาเหตุที่ผมไม่ทิ้งเพราะอะไรรู้ไหมครับผมไปอเมริกาแล้วกลับมาเนี่ยสงสัยมากเลยมันฝรั่งมาดูวัดมาดูโบราณสถานร้อนก็ร้อนทำไมมาดูผมเลยตระหนักได้ว่าโอ้ตรงนี้มันรากเหง้าเรานี่เราต้องรักษานี่เป็นสิ่งที่คนไทยควรจะต้องตระหนัก แบบเรียนของประเทศไทยไปแก้ซะว่าจริงๆแล้วดินแดนของไทยนั้นใหญ่ไปกว่านั้นถึงครึ่งประเทศกัมพูชาด้วยซ้ำไปแต่ฝรั่งเศสใช้อำนาจยึดไป และเราก็ไปต่อสู้นะอีก30ปีต่อมาเราไปต่อสู้ไปรบกับฝรั่งเศสนะครับมีการรบใหญ่แล้วก็ได้คืนมารบกัน1940น่ะได้คืนมา1941แต่เราไปเสียไปตอนหลังสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเราควรจะโต้แย้งว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสงครามโลกเลยต้องคืนเรามาสิ่งเหล่านี้ควรจะอยู่ในบทเรียนของเด็กๆไทยไปฟัง AI สรุปโอ้ตกใจมาก AI สรุปว่าเนื่องจากว่ากลไก MOU 2543 นั้นกัมพูชาเสียเปรียบเขาก็เลยไม่อยากจะใช้เขาก็เลยต้องหาทางออกอื่นดูสิขนาดใน AI ยังสรุปแบบนี้แสดงว่าข้อมูลที่เราพูดกันนะอาจารย์มันไม่มีอยู่ในระบบของไทยนะครับวันนี้เราอ่อนแอเรื่องประวัติศาสตร์ไปเยอะมากเกี่ยวกับดินแดนที่เป็นของไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าใจซึ่งวันนี้หลายคนก็โลกสวยนะครับบอกว่าคนไทยอย่าคลั่งชาติเรื่องแค่นี้เองนะครับจะไปทะเลาะกับกัมพูชาทำไมผมคิดว่าจริงๆแล้วความรักชาติไม่ได้ผิดแต่ความไม่เข้าใจประเทศไทยนั่นแหละทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในอันตรายอย่างทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้นำรุ่นต่อไปต้องเข้าใจประเทศไทยนะครับประวัติศาสตร์ตั้งแต่ในอดีตจนถึงประวัติศาสตร์ในปัจจุบันต้องเข้าใจให้ชัดเจนกระทรวงทบวงกรมต้องรักษาเอกสารเหล่านี้ไว้ให้ดีและบางส่วนควรต้องขึ้นมาเป็นแบบเรียนให้นักเรียนไทยได้ศึกษาและเข้าใจและพร้อมที่จะเป็นผู้นำรุ่นต่อไปเพื่อนำประเทศไทยให้หลุดพ้นจากปัญหาวันนี้เราไม่ควรเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับแต่วันนี้เราอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วก็ถือว่าวิกฤตนะครับแต่ต้องเปลี่ยนวิกฤตนั้นเป็นโอกาสที่ทำให้คนไทยเข้าใจประเทศไทยมากขึ้นและหวงแหนประเทศไทยมากขึ้นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร